สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้คุยกันในพระ ที่ โด่งดังหรือเป็นพระที่รู้จักกันโดยทั่วไปอย่างเช่นพระของหลวงปู่ทวดนะครับ หรือพระของคุณแม่บุญเรือนหรือพระ ที่เป็นที่รู้จักกัน หลาย อย่างแพร่หลายแล้วนะครับ ก็อยากจะมาเข้ามาสู่โหมดของ พระลึกลับบ้างนะครับ พระลึกลับในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าพระที่ ไปซ่อนตัวในป่าในเขานะครับ แต่ว่าเป็นวัตถุมงคล ที่ ไม่ค่อยมีใครทราบ ว่าเป็นพระที่ไหนนะครับ ผมเองเนี่ย ก็ ต้อง ค้นหาดูนะครับว่า พระกริ่งสององค์เนี่ย เป็นพระของวัดไหนนะครับ เพราะว่าพระกริ่งเนี่ยสร้างคล้ายๆกันเยอะเลยนะครับเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ค่อยชอบสะสมพระกริ่ง เพราะว่าพระกริ่งเนี่ยทำแล้วก็เหมือนเหมือนกันไปหมดนะครับ ขาด อัตลักษณ์ของแต่ละวัด แต่จริงๆแล้วเขามีนะครับอัตลักษณ์ แต่ว่า เราต้องศึกษาถึงจะรู้นะครับ เพราะว่า บางทีรูปเหมือนกันเนี่ยรูปลักษณ์ด้านหน้าเหมือนกัน แต่ด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับ อย่างองค์ซ้ายมือเนี่ย จะเห็นได้ว่า เนี่ยนะครับองค์ซ้ายเนี่ย จะเห็นได้ว่าเป็นพระกริ่ง ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งรูปลักษณะเนี่ย พุทธลักษณะเนี่ยคล้ายกับกิ่งอรหังของหลวงปู่แหวน ซึ่งมีราคาหลักหมื่นนะครับหมื่นหมื่นเศษ เคยขึ้นถึง 20,000 นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ความนิยมก็ลดลงบ้างนะครับ เหรียญกลับได้รับความนิยมมากกว่านะครับ พระกริ่งก็ ราคาเนี่ยทรงๆแล้วก็อาจจะลดลงด้วยซ้ำไป พระกริ่งองค์นี้นะครับ คล้ายกับกริ่งของหลวงปู่แหวน แต่ว่าด้านหลังไม่ใช่นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นโพสามใบนะครับ ก็เป็นกริ่ง ของวัดหนึ่งนะครับ ในเชียงใหม่ เอ๊ะไม่ใช่ ใช่ไหมฮะเชียงรายนะครับ เชียงราย เดี๋ยวจะค่อยส่องอีกทีนะครับ เพราะว่าเอามาเทียบเคียงกันแล้วเดี๋ยว โฟกัสของกล้องเนี่ยมันจะจับไม่ค่อยถูกนะฮะต้องดูทีละองค์นะครับ ส่วนองค์ที่2เนี่ยก็เป็นกริ่งที่ลักษณะเนี่ยเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็เป็นกริ่งของทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดชัยสถาน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ กริ่ง รุ่นนี้นะครับ เนี่ยพุทธลักษณะก็เหมือนกับกิ่งของหลวงปู่แหวนเลยนะครับแต่หลวงปู่แหวนเนี่ย ราคาเนี่ยสูงนะครับแต่กริ่งองค์นี้คนแทบจะไม่รู้จักเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นเนี่ยนะ เป็นมีใบโพธิ์3ใบเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นก็เป็นเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับพระกริ่งเนี่ยด้านหน้าเหมือนกันแต่ด้านหลังไม่เหมือนนะครับแล้วก็ ด้านก้นเนี่ยก็อันนี้เป็นรอยตะไบ แต่เหมือนมีโค้ดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ มีโค้ดเหมือนกันมีโค้ดนะมีโค้ดต่อเต่านะฮะโค้ดต่อเต่าส่วนในหลุมๆเนี่ยเป็นคล้ายๆรอยช่อชนวนนะครับแล้วก็ตัดโค้ดต่อเต่านะฮะก็พอจะ เดาได้นิดหน่อยนะครับแต่พุทธลักษณะก็สวยงามดีนะครับการหล่อก็ใช้ได้เนื้อทองผสมนะครับเขาบอก ออก โลหะผสมแต่ออกจะเป็นคล้ายๆนวะเหมือนกันนะครับออกสีน้ำตาล กริ่งองค์นี้เป็นเขาเรียกว่ากริ่งพระเจ้าแสนเมืองฐานบัวนะครับ หลังบัว3ใบ หลังใบโพใบโพ3ใบ ไม่ใช่บัว ใบโพ3ใบนะครับเนี่ยนะ ก็เป็นกริ่งซึ่ง ให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับเผื่อมีหรือเจอที่ไหนเนี่ยก็จะได้รู้ ว่าเป็นกริ่งของหลวงพ่อตี วัด พิทักษ์วัดไม่ใช่ฮะ กิ่งของหลวงพ่อตีสุวรรณโชโตหรือพระครูพิทักษ์พรหมวิหาร วัดพรหมวิหารนะครับ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายปี 19นะครับ สร้างปี 19เลยนะครับก็เรียกว่าออกตามหลังกริ่งของหลวงปู่แหวนเนี่ยประมาณ2ปีนะครับกิ่งอรหังหลวงปู่แหวนเนี่ยออกปี 17ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นกริ่งที่ดังนะครับก็เลย ทางวัดพรหมวิหารเนี่ยก็เลยนำกริ่งหลวงปู่แหวนเนี่ยมาล้อพิมพ์นะครับแต่ว่าใส่สัญลักษณ์ โพ3ใบไว้ด้านหลังนะครับ ก็ไม่ทราบความหมายเหมือนกันว่า ทำไมถึงใส่สัญลักษณ์โพ3ใบนะครับเพราะว่าไม่มีใครบอกไว้เลย หาประวัติก็ค่อนข้างยากนะครับ ลองค้นประวัติใน Google เนี่ยก็แทบ จะไม่ทราบเลยนะครับเพราะว่า ไม่ทราบจะค้นอย่างไรนะครับ เพราะว่าเซิร์ชไปเนี่ยก็ได้เพียงเท่านี้นะครับ ต้องถามที่วัดนะครับอันนี้ ก็เลยทราบแค่นี้ว่าเป็นพระกริ่งของหลวงพ่อตีนะครับก็สอดคล้องกันเพราะว่าที่ก้นเนี่ย มีต่อเต่า เคยดูกริ่งของ กริ่งฉลองวันเกิดของพลเอกกฤษศรีวราเนี่ยก็มีพิมพ์นี้เหมือนกันนะครับ แต่ของพลเอกกฤษศรีวราเนี่ยเขาจะตอก เขาจะมีสัญลักษณ์ กอไก่ นะครับ ให้รู้ว่านั่นแหละแจกวันเกิด ของพลเอกกฤษ แล้วก็มีตอกโค้ดตอกเลขด้วย แต่เนี้ยคล้ายๆกันแต่รูปลักษณ์สวยงามกว่านะครับ ก็เลย ค้นหามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเผื่อที่จะไปเจอที่ไหนหรืออยู่ที่บ้านจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นกริ่งของหลวงพ่อตี๋ วัดพรหมวิหารจังหวัดเชียงรายปี 19 นะครับอันนี้ก็เป็นพระลึกลับอีกองค์หนึ่งซึ่งมานำให้ชมนะครับ องค์ต่อไปนะครับก็เป็นพระกริ่ง อันนี้ชื่อคุ้นๆนะครับ กริ่งจักรพรรดิสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับข้างหลังเขียนไว้ชัดเลย แต่ว่า ก็ไม่ทราบว่าใครสร้างนะครับก็เขียนว่ากริ่ง พระกริ่งจักรพรรดิ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วก็ตอกตากงจักรไว้ด้วยนะครับ ถ้าไปเจอที่ไหนเนี่ยก็เราก็รู้ว่าพระเนี่ยแท้แน่แต่ไม่รู้ว่าใครสร้างนะครับวัดไหนก็ไม่รู้นะครับ ตอกตากงจักรเนี่ยก็เดาว่าน่าจะเป็นทหารบกสร้างอะไรทำนองเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ที่มาที่ไป ก็บังเอิญไปเจอนะครับว่าอ๋อกริ่งองค์เนี้ยพุทธลักษณะก็สวยงามดีนะครับ สร้างเนื้อก็ออกจะเป็นนวะเหมือนกัน ก็เลยลองค้นประวัติดูนะครับก็ได้ทราบว่าเป็นกริ่งของครูบาอินคำนะครับวัดชัยสถานนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ก็ถือว่าเป็นพระกริ่งที่มีความสวยงามพุทธลักษณะสวยงามดีนะครับ แล้วก็เป็น ตอกหลังตอกกงจักรตอกโคดกงจักรนะครับ ก็เข้าใจว่าทหารน่าจะมีส่วนร่วมสร้างทหารบก แล้วก็ หลวงพ่อคูณร่วมเสกด้วยนะครับในกริ่งชุดนี้นะครับแล้วก็ ครูบาอินคำเนี่ยก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ได้เลื่อนสมณศักดิ์ถึงเป็นพระราชาคณะทีเดียวนะครับเห็นรูปท่านแล้วก็พัดยศเนี่ยก็ได้ทราบว่าเป็น ระดับเจ้าคุณนะครับแล้วก็ท่านก็มีอายุยืนนะครับท่านก็มี เผยแผ่ธรรมะบำรุงพระศาสนาเนี่ยอย่างดีนะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชน อย่างยิ่งนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ ท่านเป็นศิษย์ ของหลวงปู่แหวนด้วยนะครับท่านเคยไปฝึกนั่งกรรมฐานกับหลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนได้เมตตาสอนให้นะครับเพราะว่า ในยุคนั้นเนี่ย ในปี 1718 เนี่ยครูบาอินคำเนี่ยก็ได้ไปปฏิบัติรับใช้หลวงปู่แหวนแล้วก็ได้ฝึก กรรมฐานอยู่กับหลวงปู่แหวนนะครับที่ดอยแม่ปัง ก็ถือว่าท่านเนี่ย ได้เป็นพระที่ เป็นพระกรรมฐานเป็นพระนักพัฒนาแล้วก็เป็นพระ ผู้ใหญ่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ ก็ถือว่าเป็นกริ่งที่เราก็ทราบที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่บางทีเก็บไว้เฉยๆก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย นะครับก็จะไม่มีความหมายเพราะนั้นเราก็ต้องหาประวัติจนได้นะครับวันนี้ก็เลยเข้าหมวดพระลึกลับ แล้วก็มาเฉลยให้เพื่อนๆได้ทราบ แล้วก็ ครูบาอินคำเนี่ยท่านมีความ ท่านรู้สึกท่านประทับใจแล้วก็ ใน สมเด็จพระนเรศวรนะครับในวัดของวัดชัยสถานเนี่ยก็มีรูป นะครับมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรอยู่ด้วยนะครับท่านก็เลยสร้างพระกริ่งให้ชื่อว่าจักรพรรดิ พระกริ่งจักรพรรดิ สมเด็จพระนเรศวรนะครับก็ถือว่าเป็นการถวายพระเกียรติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะครับก็เลยให้เราทราบที่มาที่ไปว่าออกกริ่งรุ่นนี้ทำไมชื่อนี้แล้วก็ ใครสร้างนะครับ เป็นกริ่งที่ผมตอนแรกไม่รู้จักหรอกครับเช่ามาเนี่ยก็เห็นพุทธลักษณะสวยงามดีชื่อดีมีโค้ดก็ไม่เก๊แน่นอนนะครับ ก็เลยเช่ามา วันนี้ก็ได้ทราบประวัติแล้วก็เลยนำมาบอกเพื่อนๆให้รู้จักนะครับวันนี้ก็ ถือว่า เรามา รู้จักพระลึกลับพระที่ ไม่ค่อยมีใครทราบประวัติ อีก2องค์นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันหน้าก็จะนำพระดี นะครับราคาไม่สูงราคา2กิ่ง2องค์นี้ก็ราคาไม่สูงนะครับองค์ ของหลวงพ่อตีเนี่ยก็อยู่ในหลักร้อยปลายๆองค์ของ องค์ทาง ขวาเนี่ยของครูบาอินคำก็อยู่ร้อยปลายถึงพันเศษนะครับ วันนี้ก็นำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเผื่อใครสนใจก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบุญสามวาขอลาไปก่อนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ